ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เป็นความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวบ้านเจอกับน้ำท่วมมา
ครับ
20 ปี กระทบทั้งปากท้อง แล้วก็ความเป็นอยู่ติดตามพร้อมกันในเที่ยงร้องทุกข์กับพี่จั๊ด ธีมะครับ
เที่ยงร้องทุกข์ครับคุณผู้ชมครับกลับมาเจอกันนะฮะวันนี้เป็นทุกข์ที่คล้ายๆเดิมครับหลายพื้นที่ในประเทศไทยเจอกันนั่นคือน้ำท่วมซ้ำซากแต่ที่นี่ซ้ำซาก มากๆเพราะว่าซ้ำซากยาวนานติดต่อกันมาประมาณ20 ปีผมกำลังจะพูดถึงชาวสวนมะพร้าวน้ำหอม บ้านของเขาอยู่ที่ริมถนนสายตราดแหลมงอบนะฮะช่วงหลักกิโลเมตรที่ 14-15 ตำบลแหลมงอบอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดอยู่ไกลหน่อยตะวันออกสุดเลยสุดกู่นะฮะ ก็ประสบปัญหาแล้วครับเพราะว่าฝนตกทีไรลงมานิดๆหน่อยๆน้ำก็ท่วมแล้วก็เคยแจ้งไปยังทางการว่าทำยังไงดีล่ะช่วยแก้ปัญหาหน่อยได้ไหมเนี่ยแม้ว่าหน้าบ้านของคุณผู้ชมที่ส่งมาจะมีร่องระบายน้ำก่อนจะไหลลงสู่ทะเลครับแต่ว่าไอ้ร่องระบายน้ำนั้นเนี่ยมันก็อุดตันเนื่องจากขยะมันไหลมารวมกันเป็นจำนวนมากเพราะพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ปลายทางแล้วปลายทางก่อนที่แม่น้ำมันจะลงทะเลคุณดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันมาออกันมันมารวมกันตรงนี้มันก็เลยทำให้อุดตันพออุดตันปั๊บน้ำจากฟ้าตกลงมาก็กลายเป็นว่าน้ำท่วม รอการระบายก็ได้อาจจะใช้คำแบบกรุงเทพมหานครก็ได้แต่ยังไงมันก็คือน้ำท่วมนะคุณแจ้งไปยังอบต.แหลมงอบหลายครั้งแล้วแต่ก็ทำได้เพียงแค่ลอกทางระบายน้ำเอาขยะออกเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมเอ๊ะปัญหานี้จะเป็นปัญหาที่ต้องแก้ที่ตรงไหน จะต้องแก้ที่การมาเอาขยะออกหรือว่าต้องแก้ที่ต้นทางคือการที่คนไม่ทิ้งขยะลองคิดให้ดีๆครับประชาชนคนใดก็ตามอยู่พื้นที่ต้นน้ำประชาชนปลายน้ำเขาลำบากเพราะว่ามันมีคนบางจำพวกที่ทิ้งขยะลงในทางน้ำสาธารณะเอ้ายังไงผมฝากด้วยกันแล้วกันครับอบต.แหลมงอบจังหวัดตราดช่วยหมั่นไปตรวจตราดูให้หน่อยเพราะว่าคนแถวนั้นเขาเดือดร้อนลำบากจากการที่ท่อมันอุดตันทำให้น้ำมันท่วมเนี่ยแหละฮะส่งเรื่องของท่านไปที่อบต.แหลมงอบจังหวัดตราดเรียบร้อยแล้วเผื่อจะมี feedback อย่างไรติดตามกันได้ต่อไปกับเที่ยงร้องทุกข์มีทุกข์ส่งทุกข์ของท่านมาที่อยู่ดังต่อไปนี้เพราะทุกข์ของท่านคือทุกข์ของเราและนี่คือเที่ยงร้องทุกข์ฮะ สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ